สวัสดี Banna Garage นะครับ นี่มี Forza350 มาแก้งานนะ วัยรุ่นจากอยุธยานะอุตส่าห์ไปทำถึงนนทบุรีนะ ไขนี่ over torque มากนะแล้วดูโช้คจะทำอะไรก็ไม่รู้สั้นจุดแข็งมากนะแข็งจนลูกปืนคอแตกเลยฮะน้องบอกนะครับ เพิ่งไปซ่อมลูกปืนคอมาก็เลยมาทำการแก้ไขโช้คหน้าใหม่ที่ร้านเรานะครับ ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ต้องต่อแป๊บนะต้องต่อแป๊บเอาน็อตออกนะฮะไขเมื่อกี้ดังแกรกเลยนะฮะ ทีแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายหรอกเพราะว่ามันก็เยอะแล้วนะ Forza นะ ก็อยากจะนำเสนอผลงานที่แปลกๆบ้างเดี๋ยวมาเจอปัญหาแล้วก็จะเอามาให้ดูนะ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับมาดูต่อที่โต๊ะทำงานนะครับนี่ก็เป็นโช้คของ Forza350 นะครับ <coughs> เลือกใช้สปริงโหลดมาผิดนะฮะน้ำมันอะไรก็ไม่รู้นะจำแนกไม่ได้ไม่แน่ใจ มีการบอกให้ลูกค้าบอกว่าขี่ไปก่อนนะแล้วมันก็จะนุ่มเองมันเป็นไปไม่ได้นะครับโช้คที่ออกจากร้านที่เขาทำโช้คดีๆนะครับ ทำเสร็จคือนุ่มเลยนะครับ ทุกร้านที่เขามาตรฐานนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ได้ เก่งอยู่คนเดียวนะไม่ใช่แบบโอ้โหต้องร้านผมเท่านั้นไม่ใช่นะฮะ ร้านที่ทำโช้คที่มาตรฐานเนี่ยทำเสร็จต้องนุ่มเลยนะครับไม่ใช่แบบ <laughs> ไม่ใช่แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือ จะบอกว่าไงดี น้ำมันนะน้ำมันไม่ดีนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะ แล้วก็สปริงโหลดเนี่ยผิดนะครับทำให้มันแข็งกระด้างนะแข็งจนลูกปืนคอแตกนะครับ ก็ ต้องเลือกร้านดีๆนะครับดูโปรไฟล์ร้านดีๆดูผลงานนะครับ ความนุ่มต้องมานะครับโช้คที่ดีคือโช้คที่นุ่มนะครับไม่ใช่โช้คที่แข็งกระด้างแข็งเหมือนแท่งเหล็กนะฮะ ทำไม่ดีก็เหมือนเราเอาแท่งเหล็กไปใส่อะนะมันก็ไม่ซับแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะ setting ใหม่นะครับน้ำมัน Ohlins นะครับประกอบแล้วก็ setting ใหม่แล้วก็นำไปประกอบใส่รถนะครับเดี๋ยวจะทำ 500X อีก มาติดตั้งโช้คหลัง Ohlins ตรงรุ่นนะฮะ216ครับเมื่อเรา setting โช้คเรียบร้อยนะฮะเราก็นำโช้คมาประกอบใส่แผงคอนะครับ ไขด้วยประแจ torque นะครับ แต๊กๆแค่นี้พอนะครับไม่ต้องแบบว่า แบบโหดร้ายกับเขานะไม่ต้อง over torque นะฮะ อย่างเมื่อกี้นี้มาเนี่ยโอ้โห over torque มาเลยฮะต้องต่อแป๊บเลยนะฮะ มันเหนื่อย <laughs> ไปเดี๋ยวใส่บังโคลนกันต่อ ครับรถ Forza นะครับ300 350นะครับ สามารถที่จะอัปเกรดระบบเบรกได้ง่ายๆนะครับด้วยผ้าเบรก Brembo นะฮะ Sinter นะครับ ตัวนี้ราคาสูงกว่าของเดิมนิดหน่อยนะครับแต่ประสิทธิภาพนี่บอกเลยว่าประทับใจแน่นอนนะครับ พิจารณาเปลี่ยนผ้าเบรกที่มีคุณภาพ เทียบเท่าของเดิมหรือดีกว่าเดิมเท่านั้นนะครับอย่าเปลี่ยนให้มันแย่ลงนะครับ ถ้ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยมาลองรู้อย่างนี้มันไม่ทันแล้วนะครับ คาลิปเปอร์เบรกนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปให้ทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แก้ไขนะครับ งานโช้คโหลดนะครับ แข็งปักมาเลยนะ แข็งจนลูกปืนคอแตกนะครับ อันนี้นุ่มแน่นอนนะครับ แก้ไขใหม่ เปลี่ยนสปริงใหม่ เซ็ตน้ำมัน Ohlins ใหม่นะครับ ยังไง feeling
ดีดีกว่าเดิมเลยเพราะตอนแรกเจอฝาท่อก็แบบว่า แบบปึ๊ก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 เลยอ่ะอันนี้แบบเนียนเลยแบบปึ๊ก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  แต่ก็จะมีนิดนึงเพราะว่าต้องทำใจว่าโหลดหน้าอาจจะยุบบ้างใช่แต่ว่าดีกว่าเดิมเยอะ นุ่มกว่าเดิมเยอะเลย